สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แสงออกมาทำคลิปนะคะ คลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะออกมาบอกเพื่อนๆว่า แสงมีปัญหาเกี่ยวกับคอมเมนต์นะคะวันนี้ คือเข้าไปดูคลิปให้เพื่อนกดไลค์คอมเมนต์ให้เพื่อน แต่ว่า ปัญหาก็คือคอมเมนต์ของแสงมันเด้งหายออกไปค่ะ น่าจะเป็นที่ระบบเขานะหลายคนค่ะแสงเข้าไปดูในช่องช่องอื่นเขาบอกว่าระบบเขาเหมือนทำอะไรสักอย่างค่ะ อืม แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะแสงก็คอมเมนต์ตามปกติที่เคยคอมเมนต์เพื่อนๆอย่างนั้นนะคะไม่ได้เคยคอมเมนต์แบบว่าอะไรที่ไม่ดีนะคะไม่เคยค่ะ ไม่เคยก็ยังเพื่อนๆเคยเห็นเนาะคอมเมนต์แสงทุกคนเนาะของแสงคอมเมนต์ให้ทุกคนก็เป็นยังไงเพื่อนๆน่าจะรู้ค่ะนะแสงคอมเมนต์อย่างนั้นเลยค่ะปกติตามปกติไม่เคยคอมเมนต์แบบไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ยเพิ่งมามีปัญหาวันนี้ค่ะก็คือทำคลิปออกมาบอกเพื่อนๆว่าแสงไม่ได้ ignore ก็คือนะคะก็เป็นอย่างนี้เองค่ะเพื่อนๆก็ อยากจะทำคลิปออกมาก็แสงก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเนาะเพื่อนๆมองไม่เห็นเขียนคอมเมนต์แสงก็ได้แต่ทำคลิปออกมาบอกนะคะบอกเพื่อนๆนั่นเองนะคะคือไม่ได้ ignore นะคะไม่ได้ ignore เพื่อนๆก็เนี่ยค่ะปัญหา เพิ่งเป็นวันนี้เองค่ะแสงไม่เคย มีปัญหาคอมเมนต์มาก่อนไม่เคยเลยค่ะ อ่า ใครเห็นคอมเมนต์แสงหลายบ้านนะคะหลายบ้านที่แสงคอมเมนต์ก็น่าจะรู้นะว่าแสงคอมเมนต์ยังไงเนาะเพื่อนๆเนาะอืมไม่ได้ ignore เพื่อนๆนะคะแสงไปดูคลิปให้เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมอย่างตามปกติที่แสงทำนะคะแต่แค่คอมเมนต์ไม่อยู่ได้เองนะคะเพื่อนๆค่ะเออแสงก็ไม่รู้จะทำไงเนาะก็อยากจะให้ระบบนะคะเออแก้ไขตรงนี้ด้วยนะคะเออ ก็ไม่ได้ทำอะไรแบบว่าเราผิดอะไรนะคะ <laughs> ช่องจริงค่ะแสงเองนะคะช่องจริงนะคะช่องแสงเองนะคะเออแสงเนาะ อืมเพื่อนๆก็นี่ค่ะแค่ทำคลิปออกมาบอกเพื่อนๆก็อยากจะเออแสงก็ไม่รู้จะทำไงเนาะเพื่อนๆเนาะอืม ก็ได้แต่ออกทำคลิปนะคะก็หวังว่าเพื่อนจะเห็นคลิปคลิปนี้ของแสงนะคะ อ่าแสงก็ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะอย่าเพิ่งน้อยใจแสงนะคะไม่ไม่แสงไม่เคยแบบไม่สนใจเพื่อนๆกับไม่เคยหรือเนาะเพื่อนๆน่าจะรู้เนาะ <laughs> น่าจะรู้ค่ะ แสงเข้าไปดูไว้เพื่อนๆอ่าเป็นกำลังใจเพื่อนๆเสมอค่ะไม่เคยลืมนะคะไม่เคยลืมใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แค่จะเร็วหน่อยช้าหน่อยประมาณนี้ดีนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เพื่อนๆเนาะที่ยังอยู่กับแสงเนาะมิตรภาพดีๆด้วยนะคะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณค่ะ ก็ ฝากเพื่อนๆ ได้เข้าใจด้วยเนาะ แสงก็ไม่รู้จะทำไงเนาะไม่ใช่ความผิดของเรานะคะเพื่อนๆเนาะบางทีก็เนี่ยระบบก็เป็นแสงก็ไม่เคยเป็นไม่เคยเจอมาก่อนก็นี่ค่ะครั้งแรกจากอยู่จากช่องนี้นะคะ โอเคค่ะ ส่งท้ายนี้นะคะ แสงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุขเนาะ วันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วย ก็ขอสุขสันต์วันแม่สำหรับแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ได้ข่าวดีโชคดีนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เจริญไปข้างหน้ารุ่งเรืองทุกอย่างกิจการอะไรประมาณนี้ค่ะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ยังเนาะยังเป็นกำลังใจยังอยู่กับแสงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆค่ะ ยังไงก็จะอยู่กับเพื่อนๆอยู่อย่างนี้ละค่ะ <laughs> ไม่ไปไหนค่ะ ก็ฝากที่ระบบนะคะ ช่วยแก้ไขตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย